พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงปู่ขาวอนาลโยเล่าถึงเหตุการณ์ที่ภูถ้ำค้อ ที่เกี่ยวกับลูกหลานพญานาคที่ท่านได้ประสบพบเจอว่า คืนหนึ่งในระหว่างที่หลวงปู่นั่งสมาธิภาวนา ได้เห็นในนิมิตว่า บรรดางูใหญ่งูเล็กหลายพันตัว พากันเลื้อยออกมาจากถ้ำเป็นขบวนยาวเหยียด หลวงปู่ได้ถามในนิมิตว่า จะไปไหนกันมากมายเช่นนี้ หัวหน้างูตอบว่าพวกข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นภูมินาค หลวงปู่ถามซ้ำอีกว่า จะพากันไปไหนทำไมไม่อยู่ที่เดิมนี่ งูตอบว่าจะไปที่ห้วยอีตุ้ม เพราะตั้งแต่พระคุณเจ้ามาอยู่ที่ถ้ำนี้แล้วพวกข้าพเจ้าอยู่ยากกินยาก หลวงปู่จึงถามว่าเพราะอะไร บรรดางูใหญ่งูเล็กน้อยหลายพันตัวพากันเลยออกมาจากถ้ำเป็นขบวนยาวเหยียด งูตอบว่า พวกข้าพเจ้าอยู่ที่สูงกว่าพระคุณเจ้าผู้มีศีลอันบริสุทธิ์ ทำให้ร้อนไปทั่วร่างกายจึงขอลงไปอยู่ในที่ต่ำ จะได้ไม่เป็นบาป ในบรรดางูเหล่านั้นมีนาคหนุ่มตัวหนึ่งถูกมัดปาก โดยให้คาบก้อนหินอยู่ หลวงปู่เห็นว่าแปลกกว่านาคตัวอื่นๆจึงถามหัวหน้าพวกเขาว่า ทำไมจึงต้องมัดปากเขาไว้ด้วยหัวหน้าตอบว่ามันดื้อมากเกรงมันจะทำอันตรายพระคุณเจ้า หลังจากออกจากสมาธิแล้วหลวงปู่ได้ยกเรื่องของนาคมาพิจารณาโดยละเอียด ท่านบอกว่าเรื่องของนาคนี้ไม่มีบรรยายไว้ในตำราเล่มใด ถ้าหากไม่ปฏิบัติสมาธิให้ถึงขั้นแล้วจะไม่เห็นได้เลย คือรู้เฉพาะตนเท่านั้น การจำพรรษาของหลวงปู่ขาวที่ภูค่ำคอนั้นท่านว่าได้ข้อธรรมอย่างมากเลยทีเดียว พิจารณาค้นคว้าธรรมไม่ติดข้อง มีความรู้แปลกๆหลายอย่าง รู้ทั้งเรื่องของโลก และรู้ทั้งเรื่องของโลกทิพย์ นอกจากนี้หลวงปู่เล่าว่า คืนหนึ่งท่านได้เข้าบำเพ็ญภาวนาจิตสงบ ปรากฏว่าตัวของท่านได้เลื่อนลงไปถึงชั้นบาดาล หลวงปู่ถามว่าเมืองอะไร มีเสียงพูดดังขึ้นว่า นี่คือบาดาลพิภพ เมืองนาค หลวงปู่บอกว่า ขนาดนั้นเห็นตัวท่านเองยืนอยู่บนก้อนหินอยู่กลางน้ำ น้ำในเมืองบาดาลไม่เหมือนน้ำในเมืองมนุษย์ กล่าวคือ น้ำในเมืองบาดาลจะไหลผ่านกัน เช่นสายหนึ่งไหลไปทางทิศเหนือ อีกสายหนึ่งจะไหลไปทางทิศใต้สลับกัน สายหนึ่งไหลไปทางทิศตะวันออก อีกสายหนึ่งก็ไหลไปทางทิศตะวันตก บางแห่งจะเวียนขวากับเวียนซ้าย น่าแปลกประหลาดมาก หลวงปู่เห็นก้อนหินขนาดใหญ่ก้อนหนึ่ง มีลักษณะสวยงามมาก มีสาวงามซึ่งเป็นลูกของพญานาคยืนนิ่งอยู่ เธอสวยงามมาก หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ดูราวกับเป็นนางฟ้าเทพธิดา แต่งตัวด้วยเครื่องทรงที่งดงาม เหมือนในภาพที่วาดกัน สาวน้อยหันมาทางหลวงปู่ เธอพนมมือและแสดงความคารวะ แล้วทำท่าร่ายรำ พร้อมกับขับร้องเพลงว่า อะระหัง นะเม นะเม นะวะชาตินวะ หลวงปู่จำเนื้อเพลงได้ดี ลูกศิษย์เคยกราบเรียนถามหลวงปู่ว่า เพลงของลูกสาวพญานาค มีความหมายอย่างไร ท่านบอกว่าให้แปลกันเอาเอง หลวงปู่เคยเล่าเรื่องนี้ถวายสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จท่านก็ไม่แปลให้ฟัง พระองค์ท่านอยากให้หลวงปู่แปลมากกว่า จึงนิมนต์ให้หลวงปู่แปลให้ฟัง หลวงปู่บอกว่า ผมไม่ได้มหาปริญญาไม่ได้ศึกษา จะแปลได้อย่างไร สมเด็จท่านว่า หลวงปู่เรียนทางในไตรปิฎก ผมเรียนทางนอกทางตำรา หลวงปู่จึงยอมแปลให้ฟัง ท่านพูดว่า พูดตามที่เป็นมา ไม่ใช่ตำราอะไรนะ อะหัง ก็แปลว่า เรา ชาติใหม่ของเราไม่มีอีกแล้ว มีชาติเดียวเท่านี้ แล้วหลวงปู่ก็ยิ้มละลื่น ตามนิสัยอารมณ์ดีของท่าน แล้วถามสมเด็จว่า ผมแปลแบบบาลีโคก แบบนี้ถูกหรือไม่ สมเด็จท่านตอบว่า หลวงปู่
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่